ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี เก้าร้อยห้าสิบเก้า ตอน หลวงปู่สวงจัดหนักหลวงตาทิน เมื่อครั้งที่หลวงปู่สวงยังมีชีวิตอยู่นั้น หลวงตาทินเคยติดตามหลวงปู่สวงที่ครั้งหนึ่ง หลวงพ่อสร้อยนิมนต์หลวงปู่มาที่วัดเลียบราชบำรุงกรุงเทพมหานคร และในวันนี้หลวงตาทินได้กลับมาเยือนวัดเลียบราชบำรุงอีกครั้งหนึ่ง เสมือนหนึ่งเป็นการรำลึกถึงความหลัง ในเมื่อครั้งหนึ่งที่มากับหลวงปู่สวง และในครั้งนี้หลวงตาทิน ยังได้เมตตาเล่าเรื่องราวต่างๆในอดีตให้พวกเราได้รับฟัง ต่อหน้ารูปสักการะหลวงปู่สวงด้วย เหมือนกับที่เราได้รับทราบกันดีว่า หลวงปู่สวงมักจะทำอะไรที่แปลกๆไม่เหมือนใคร และหลวงตาทินเองก็โดนหลวงปู่แกล้งอยู่หลายครั้ง ในคลิปนี้หลวงตาทิน จะพาพวกเราย้อนกลับไปในสมัยที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ รับรองได้ว่าทุกท่านจะต้องแอบอมยิ้มออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวกับความน่ารักของหลวงปู่สวง เรามาย้อนอดีตไปกับหลวงตาทินกันเลยครับ กราบนมัสการหลวงตาทินครับ วันนี้หลวงตาทินก็ได้เดินทางมาถึงวัดเลียบราชบำรุงมากราบนมัสการหลวงปู่สวงเป็นรูปสักการะหลวงปู่สวงแล้วก็หลวงพ่อสร้อยวัดเลียบราชบำรุง วันนี้ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ก็อยากจะขอเรียนถาม หลวงตาทินเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ เหรียญขู่ขันนะครับที่หลวงตาเป็นผู้สร้างนะครับสร้างในปีไหนแล้วจุดประสงค์ในการสร้างเพื่ออะไร
อ๋อ เจริญพรโยม อาตมาได้รูปภาพหลวงปู่สวงให้มา ก็ พิจารณาดูแล้วนึกดูว่าหลวงปู่สวงจะต้องมีจุดประสงค์ให้อาตมานี้ออกเหรียญเพื่อจะนำเหรียญนี้มาให้พุทธศาสนิกชนบูชา สร้างอุโบสถ อุโบสถที่หลวงตาทินสร้างอยู่วัดสมบูรณ์นั่นแหละ ก็ได้เหรียญหลวงปู่สวงในสมัยก่อนเหรียญละยี่สิบสามสิบบาท ก็พอได้ทุนมาสร้างอุโบสถสำเร็จตามเป้า พอหลวงตาทินเคยขอ ขอกับหลวงปู่สวงว่าให้หลวงปู่สวงเนี่ยช่วยสร้างโบสถ์ หลวงปู่สวงก็ ออกปากว่าโอ้ยจะไปสร้างทำไมโบสถ์ หลวงปู่สวงไม่อยากให้สร้างโบสถ์หรอกแต่ว่าหลวงตาทินก็พยายามอดทนตามหา เพื่อขอร้องให้หลวงปู่สวงนี่ได้ช่วย
ครับ
ก็หลวงปู่หลวงปู่สวงก็ช่วยมา พอได้พอสมควรนั่นแหละ พอเสร็จอุโบสถหลังนั้นไป และที่ออกเหรียญนั้นจะจะเอาวัดไหนวัดไหนก็เอาไม่ได้เพราะหลวงปู่สวงไม่มีวัดสังกัด หลวงปู่สวงก็อยู่ตามกระท่อม กระท่อมนา กระท่อมไร่ กระท่อมที่หลวงปู่สวงสังกัดอยู่ นานๆก็มีกระท่อมบ้านขยอง มีกระท่อมบ้านบักกะเดียว อำเภอภูสิงห์มีกระท่อม บ้านจะบก อำเภอบัวเชษ มีกระท่อมบ้านรุ่นอำเภอบัวเชษ ที่ลุงสวงไปประจำนานๆน่ะ
ครับ
นอกอื่นหลวงปู่สวงก็ไปแค่คืนเดียววันเดียวว่าหลวงปู่สวงก็กลับแล้ว
ครับ
แถวอำเภอขุนหาญก็จะไปบ้านทุงเลน บ้านม่วงแยก
ครับ
บ้านบักดอง บ้านตะเสร็จที่หลวงตาเคยตามไปนอนด้วยกับหลวงปู่สวงอะนะ
ที่ไหนครับ
ที่อำเภอขุนหาญ
ขุนหาญ
แล้วก็น้ำตกห้วยจันทร์ หลวงปู่สวงเคยไปข้างหลวงตาก็ไปค้างด้วย
เออ
แล้วก็ แต่ว่าไปแค่คืนเดียว ก็กลับ แต่ว่าวัดสมบูรณ์บาวัดสมบูรณ์และก็กระท่อมบ้านขยองกระท่อมบ้านจะบกกระท่อม บ้าน รุ่นนี้แกลุงท่านก็จะอยู่นาน
ครับ
ท่านอยู่นานๆหลายวันถึงจะไปอีก ถ้าไม่มีคนชวนไปโน่นไปนี่ก็อยู่นาน ลุงลุงตาทินก็ตามมาลุงปู่สวงก็ลองลุงปู่ ลองลุงตาทินมาทุกรูปแบบ ลุงตาทินก็อดทนสู้ จะลองมาวิธีไหนก็ได้ ตาทินก็สู้ เทข้าวใส่กระดานให้ลุงตาทินฉันก็มี จะทำยังไง
อืม
ก็ลุงลุงตาทินก็ไป ไปได้ทั้งนั้นอดทนตามหลวงปู่สวงทุกรูปแบบ อยากไปที่กันอำเภอกันทรลักษ์อำเภอได้ฉลวยก็ตามไป ทำยังไงหลวงตาทินก็ตามไป
แล้วที่หลวงปู่สวงชอบขบฉันอะไรครับที่หลวงปู่ชอบ
อาหารหลวงปู่สวงชอบฉันนะ
ครับผม
ส่วนมากหลวงปู่สวงก็ชอบฉันไก่ไก่ย่างนี่แหละ
ปลาปลาดุกย่างพวกนี้มั้ย
อ่าก็ปลาดุกย่างนี่แหละ
อืมข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
ถ้าฉัน ส่วนมากหลวงปู่สวงก็ฉันทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้านี่แหละ
ครับ
ไม่
อ๋อ
ไม่เลือก ก็ท่าน ฉันแค่มือเดียวเท่านั้นแหละก็ไปนอกนั้นหลวงปู่สวงก็ฉันนมเท่านั้นเอง
ครับ
นมกระป๋องนมข้น
นมข้นนี่แหละฮะ
นะ ส่วนมาก
หลวงปู่ก็ทำไงฉันฮะนมข้น
เจาะแล้วก็ดูดเลยอย่างนี้ดูดในกระป๋องเลย
เออ
โดยไม่ต้องเอาน้ำร้อนน้ำชาอะไรไม่ต้อง
ข้นๆเลยเนี่ยนะ แล้วหมดกระป๋องไหม
หมดไม่หมดก็หลวงหลวงปู่ก็ทิ้งไว้นั่นแหละ
เหรอ
ไม่หมดก็ทิ้งไว้นั่นแหละ
อืม
ข้าวของได้ญาติโยมมาถวายยังไปนอนอยู่ที่บ้านตำบูลหลายๆวันอย่างนี้
เออ
จะเป็นผ้าไตรจะเป็นอะไรต่ออะไรเชือกว่าวเชือกว่าวเป็น เป็นมัดมัด เป็นกองใหญ่ๆเลยนะเป็นกองยังไม่เกะขายเลยหลวงปู่สวงไม่เอามาแล้ว มากองไว้เบ้อเลยหลวงปู่สวงเวลาไปก็ไปตัวเองของก็ทิ้งไว้นั่นเลย
เหรอ แล้วใครเอาไปหมดแล้วล่ะ
ก็หลวงตาทินเลยเป็นคนได้ล่ะ เออหลวงปู่สวงไม่เอา
<laughs> อ่า
พวกเชือกว่าวพวก สบงผ้าไตรอะไรสารหลวงปู่สวงยาวก็เอาของเก่า
อ่า
ของได้ใช้แล้ว บอกว่าโอ้เรียกมาบ่ต้องเอาหลวงปู่ ท่านเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวใบเนี่ยบอกไม่เอาเอาตัวนี้แหละต้องการ
อืม ครับ
แต่ว่าอภินิหารนี่ไปนอนในวัดสมบูรณ์นะ
ครับ
แล้วก็ชวนหลวงตาทินไปอาบน้ำที่คลองอ่ะทางด้านตะวันออกวัดอ่ะ
เหรอ ที่วัดบ้านสมบูรณ์เนี่ยแหละฮะ
ครับ ตรงนั้นแหละ ที่ตะวันออกวัดสมบูรณ์แหละ
ครับ
ไปอาบน้ำน้ำนะประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเนี่ยนะน้ำไหล
ครับ
ใสสะอาดหลวงปู่สวงก็ชวนไปไปอาบ หลวงตาทินก็ไปอาบด้วย
ครับ
อาบเสร็จแล้วก็ขึ้นมาก่อน หลวงปู่สวงยังเล่นน้ำอยู่ข้างในในในคลองกันในห้วยนะ
ครับ
น้ำไหลอย่างนี้ ก็ได้ได้ยินเสียงรถอ่ะนะเสียงรถจอดอยู่หน้าวัดนู่นเลยนะ
ครับ
หลวงปู่สวงเรียกว่านู่นนู่นรถจอดจอดจอด หลวงตาก็มองไปเห็นรถนั้น แล้วรถมันมันได้ยินได้แบบไหนก็ไม่ทราบเลยนะรถมาก็ไม่จอดเอาหลวงปู่สวงไปเลยอะรถโดยสารนะ
เหรอ อ๋อ
หลวงปู่สวงก็โดดขึ้นรถแล้วก็เรียกตะโกนให้หลวงตาทินมามามาไปขุนหาญด้วยกัน แต่
อืม
ไม่ไปหรอก ไปจะมีอะไรจะวมจะวนกันอะไรเอาไป
ครับ
ไปจะพระสบงกับพระอาบน้ำเท่านั้นจะเรียกไปขุนหาญแล้วหลวงปู่สวงนี่ไปยังไงก็ได้
ครับ
เพราะว่าท่านไม่ได้ถือตัวอะไรนี่
แล้วตอนที่ไปอาบน้ำเนี่ยหลวงปู่ ถอดสบงหรืออะไรอะไรไหม
นะใส่ ไม่ได้แก้ผ้านะใส่ผ้าสบงอาบ แล้วแกก็โยนทิ้งไว้ให้หลวงตาทินเก็บเอามา
อืม ครับ
แกก็นุ่งผ้าสบงขึ้นรถไปละ
เหมือนเป็นความตั้งใจของหลวงปู่สวงที่เรียกให้รถหยุด แม้รถจะอยู่ตั้งไกลแล้วก็ขึ้นรถไปโดยทิ้งผ้าอาบไว้ แต่รถที่มาจอดรับหลวงปู่นั้นมาจากไหน แล้วทำไมถึงได้มาจอดรับหลวงปู่ เพราะหลวงตาทินเองก็ไม่ได้เรียก หรือว่าหลวงปู่เรียกเองก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ขนาดหลวงตาอยู่ใกล้ๆกับหลวงปู่ ก็ยังไม่ค่อยจะได้ยินเสียงหลวงปู่เรียกเลยเพราะว่าเสียงหลวงปู่เบามาก แล้วคนขับรถรู้ได้อย่างไรว่าหลวงปู่ต้องการจะขึ้นรถไปด้วย ในคลิปหน้าเรามาติดตามกันต่อว่าหลวงปู่ขึ้นรถคันนั้นเพื่อจะไปไหนกันแน่ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ